เมนูใหม่รอบนี้เนื้อหมูชิ้นใหญ่อลังการมาก และยังมีน้ำซุปในกาให้เราเติมลงไปเองได้อีกด้วย มาเริ่มที่ YuzuSunriseSpecial ก่อน น้องคนนี้คือน้ำซุปยูสุชิโอะอย่างหอม ตอนเทถึงกับกลืนน้ำลาย รสชาติคือสดชื่น แถมเข้มข้น อร่อยแบบลงตัวมาก ในชามก็คือจัดเต็มทั้งเส้นราเมงหนึบๆหมูชาชูฉ่ำๆไข่อร่อยนัวๆ กินรวมกันคือฟินเบอร์สิบใครชอบซุปแบบ clean clean สดชื่นสดชื่น กินได้เรื่อยๆ ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ สามารถเติมน้ำมันงาเพิ่มความหอมความอร่อยขึ้นไปได้อีก ตัวหมูที่เขาใช้เป็นนิคุมิบูตะพรีเมียม ใช้วิธีซูวีจนนุ่มเปื่อยเลย แล้วไป burn อีกที หอมอร่อยมาก หรือจะเลือกเป็นเนื้อวัว beef chuck roll ก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ มาต่อที่ตัวแซบกันบ้าง SpicySunsetFusion น้ำซุปเขาร้อนแรงถึงใจ เผ็ดดี กินเพลิน มันอร่อยแบบมีมิติอ่ะ เข้าใจปะไม่ใช่เผ็ดแบบแสบร้อนอย่างเดียว มีความหอมถึงเครื่องเทศ กลมกล่อมลงตัว กินเผ็ดๆ แล้วก็ต้องซ่าๆ ดับร้อนด้วยเป๊ปซี่ยูสุโฟร์ความซ่าของเป๊ปซี่เจอกับความหอมเปรี้ยวของส้มยูสุคือลงตัวแบบงงๆ แต่สดชื่นสองเมนูใหม่นี้คือ YuzuSunriseSpecial สำหรับสาย clean สดชื่น ส่วน SpicySunsetFusion คือไฟลุกในปาก แต่โคตรอร่อย และปิดท้ายด้วยเป๊ปซี่ยูสุโฟลคือ combo ที่ลงตัวสุดๆ โปรโมชั่นเขามีถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะทุกคน รีบแท็กเพื่อน ชวนมาลองด่วนๆ